ทำงานมาทั้งชีวิตนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ ชีวิตการทำงานของผมนะครับ กับการทำงานงานประจำในรั้วโรงงานนะครับ ผมผ่านงานมาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ปีได้นะครับ ไม่มีเงินเก็บสักบาทเลยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิป พูดคุยและบอกเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ผมเนี่ยทำงานโรงงานนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ปีได้นะครับ ตื่นตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ เพื่อจะออกไปทำงานนะครับ เข้างานเจ็ดโมงครึ่ง เลิกงานสี่โมงครึ่งนะครับ บางวันก็มีโอนะครับ อาจจะเลิกถึงสองทุ่มสี่ทุ่มนะครับ ชีวิตวนเวียนไปอย่างนี้นะครับ จันทร์ถึง เสาร์นะครับ ก็จะหยุดแค่ วันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับ ซึ่งผมมานั่งคิดวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ ว่า ทำไมผมทำงานมา ยี่สิบกว่าปีนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ กลมๆนะครับ แต่ว่าไม่มีเงินเก็บในบัญชีเลยนะครับ ทั้งที่เงินที่เข้าแต่ละเดือนเนี่ย มันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยนะครับ ที่ผมได้มาในแต่ละเดือนนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า บางคนอาจจะประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากผมนะครับ อาจจะมีเงินเก็บ ผ่านงานมา ยี่สิบ ปี อาจจะมีเก็บเป็นแสนเป็นล้านนะครับ แต่ตัวผมแล้วนะครับ ผมผ่านมา ยี่สิบ ปีนะครับ เงินไม่มีเก็บนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เงินเดือนที่ผมได้นะครับ ก็จะหมดไปกับค่าใช้จ่าย ไม่จำเป็นด้วยครับ เท่าที่ นั่งคิดแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือว่าสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็มีที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ว่าของมันต้องมีนะครับ ก็คือ รถยนต์นะครับ รถยนต์เนี่ยถือเป็นหนี้ก้อนใหญ่ของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นจุดเปลี่ยนที่ ทำให้ชีวิตการทำงานของผม ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ ที่สุดท้ายเนี่ยเป็นที่ที่ผมพอจะเริ่มมีเงินเก็บอยู่บ้างนะครับ ผมเก็บได้ประมาณแสนหนึ่งนะครับ ตอนนั้นนะครับ แต่ก็ เหมือนมันเป็นเพราะว่ามีกิเลสในตัวเองหรือว่าแพ้ใจตัวเองนะครับ ก็ตัดสินใจเอาเงิน หนึ่งแสนบาทนะครับ ไปดาวน์รถป้ายแดงนะครับ ก็สุดท้ายก็อุตส่าห์ เก็บมานะครับ เงินแสนนั้นนะผมเก็บมาประมาณห้าปีนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ด้วยเงินหลักพันนะครับ บางครั้ง บางปีมีโบนัสบ้างนะครับ ที่บริษัทบริษัทจ่ายให้นะครับ ก็ จะถือว่ามีเก็บเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็นานๆได้ทีนะครับ เงินพวกนี้นะครับ ไม่ได้ได้บ่อยนะครับ เพราะว่าผลประกอบการของบริษัทมันก็ไม่ได้ดีทุกๆปีนะครับ ซึ่ง บางคนเนี่ยถ้ารู้จักเก็บรู้จักใช้นะครับ รู้จักหารู้จัก จ่ายในส่วนที่มันจำเป็นจริงๆนะครับ ไม่นำไปใช้จ่ายในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่จำเป็นแบบผมนะครับ บางคนเขาทำงานมา ยี่สิบ ปี บางคนซื้อที่ปลูกสวนปลูก นี่อย่างกรณีตัวอย่างที่สวนตรงข้ามผมบริเวณตรงนี้นะครับ พี่คนนี้เนี่ยผมก็รู้จักนะครับ ทางรู้จักกับทางพ่อแม่นะครับ เขาก็ทำงานโรงงานมาแทบจะเรียกได้ว่าตลอดชีวิตก็ได้ ของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะครับ เขาก็ เอาเงินที่เขาหาได้แล้วก็เก็บหอมรอมริบเนี่ยมาซื้อที่แปลงนี้นะครับ ประมาณ สิบเก้า ไร่นะครับ แล้วก็ปลูกสวนยางไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับ ทุกวันนี้นะครับที่แปลงนี้นะครับ ก็สามารถ ทำรายได้ให้พี่เขาได้แล้วนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่ต่ำกว่า หมื่นหนึ่งหมื่นบาทแน่นอนนะครับ ก็ ส่วนนี้ก็จ้างลูกจ้างมากรีดประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ แล้วก็แบ่งกับลูกจ้างนะครับ ส่วนตัวพี่เขาตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่บริษัทนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการ ทำงานแล้วก็เก็บเงินแล้วเอามาต่อยอดนะครับ สำหรับตัวอย่างที่ไม่ดีแบบผมนะครับ ที่กำลังพูดแล้วก็เล่าประสบการณ์นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีเงินเดือนในระดับที่น่าพอใจนะครับ จะเรียกได้ว่าถ้าไม่ต้องผ่อนรถผ่อนอะไรเนี่ยผม เหลือเก็บแต่ละเดือนนะไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นแน่นอนครับ แต่ก็เหมือนจะแพ้ใจตัวเองนะครับ แพ้ เสียงรอบข้างนะครับ แพ้ การมีหน้ามีตา ภาวะสังคมรอบข้างนะครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยตลอดระยะเวลาการทำงาน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็หมดไปกับ สิ่งพวกที่ ยกระดับหน้าตาฐานะนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จะเรียกได้ว่า มันไม่มีความมั่นคงอะไรเลยนะครับ วันหนึ่งนะครับ ถ้า ถ้าเราเนี่ยหมด หรือว่าไม่มีรายได้ส่วนนี้มาเติมเต็มแล้วนะครับ หรือมาผ่อนในส่วนที่เราจำเป็นต้องจ่ายแล้วนะครับ มันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ อย่าง ของฟุ่มเฟือยต่างๆ ที่เราต้องผ่อนในแต่ละเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บ้านส่วนบ้านอาจจะเป็นกรณียกเว้นนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่ต้องอาศัยนะครับ แต่พวกรถยนต์หรืออะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือสิ่งของฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆ ที่เราซื้อเราผ่อนนะครับ พอเราเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆนะครับ มันกลับไม่สามารถช่วยเราได้เลยนะครับ มันก็ถือว่า จะเรียกได้ว่าผมผิดพลาดก็คือไม่มีหัวคิดนะครับ ในการใช้เงินนะครับ ก็คือเราทำงานเนี่ยเราทำงานด้วยความเหนื่อยยากนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ เพื่อไปทำงานนะครับแปดอย่างน้อยแปดชั่วโมงต่อวันนะครับ ตื่นแต่เช้าไปทำงานขับรถเนี่ย ผมขับรถไปทำงานนะครับ ระยะทางประมาณเอ่อสี่สิบ สี่สิบกิโลได้นะครับ ไปกลับก็เกือบร้อยโลนะครับ ทุกๆวันนะครับ ผมหมดไปกับ พอมีรถเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ มันหมดไปกับค่าน้ำมันเดือนละสี่ถึงห้าพันบาทต่อเดือนนะครับ ปีปีนึงเนี่ยผมจ่ายค่าน้ำมันรถในการขับรถไปทำงานนะครับ ประมาณห้าถึงหกหมื่นบาทนะครับ อลองคิดดูนะครับ ถ้าผมทำงานโดยจ่ายค่าน้ำมันขับรถไปทำงานเนี่ยห้า ห้าหมื่นบาทนะครับ สิบปีก็ห้าแสนแล้วนะครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าผมเอาเงินห้าแสนมาต่อยอดมาซื้อที่ปลูกยางสักสิบไร่ยี่สิบไร่นะครับ ทุกวันนี้ผมอาจจะ มีสวนยางเหมือนพี่เขาแล้วก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้สร้างรายได้ให้เราแบบ มากมายเวอร์วังอลังการอะไรนะครับ แต่ว่า มันก็ถือว่าเป็นรายได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับ แถมมันเป็นรายได้ที่สร้างให้เราตลอดเวลาแล้วก็มีให้เราในทุกๆเดือนนะครับ ผิดกับเงินที่ผมหามาด้วยความเหนื่อยยากแล้วก็ผมลืมคิดไปนะครับ แล้วก็คาดไม่ถึงด้วยนะครับว่าการทำงานในชีวิตการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานในโรงงานหรืองานประจำเนี่ยมันมี อายุจำกัดหรือวันหมดอายุนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องออกนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะออกด้วยทางใดทางหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะจ้างออกหรือลาออกเอง หรือว่าบริษัทปิดตัวลงนะครับ ยังไงมันก็ต้องมีวันนั้นนะครับ ผมคิดไม่ถึงแล้วก็คาดไม่คาดคิดนะครับ สุดท้ายนะครับ การที่เราไม่มองการไกลเนี่ยมันก็ หรือว่าแนวคิดอะไรเนี่ยมัน มันไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้ชีวิตเนี่ย ผิดเป้าหมายหรือว่าห่างจาก ห่างจากจุดที่เราคิดไว้เยอะนะครับ แล้วก็ มันก็ส่งผลในชีวิตเราในบั้นปลายนะครับ อย่างผมในวัยสี่สิบกว่าๆนะครับ มัน มันส่งผลเยอะนะครับ เนื่องจาก เราไม่ไม่ได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนสมัยที่เราทำงานประจำอยู่แล้วนะครับซ้ำร้ายเราไม่ได้เก็บเงินหอมรอมริบ เพื่อที่จะเอามาต่อยอด สร้างทรัพย์สินเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในวันที่เราเนี่ยเรี่ยวแรงเหลือน้อยลงนะครับ ก็ผม มาถ่ายมาถ่ายทอดนะครับ มีหลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็อยากจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยดูผมไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ นำไปคิดแล้วก็ในวันที่เพื่อนๆหรือใครก็ตามนะครับ หรือ ใครที่เข้ามาฟังเนี่ย ยังมีรายได้สม่ำเสมอ แล้วก็ได้ดีอยู่นะครับ ก็คิดเผื่อไว้สักนิดนะครับ ว่าเงินที่เรา เงินน่ะเราควรจะเก็บแล้วก็เอามาต่อยอด ยังไงบ้างนะครับ ให้คิดถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีงานประจำทำแล้วเนี่ยเราจะออกมาทำอะไร รายได้เราจะเอาจากตรงไหนนะครับ ให้คิดเยอะๆนะครับ เพราะว่าชีวิตในรั้วการทำงานนะครับ หรือโรงงานอะไรต่างๆเนี่ย เราทำไปเนี่ยมันจะเหมือนกับ ชีวิตเป็นเหมือนรูทีนนะครับ คือไปตื่นแต่เช้าเพื่อไปตอกบัตร เย็นก็เลิกงานนะครับ ถึงวันศุกร์วันเสาร์ก็ เหมือนจะเหนื่อยล้ามาแล้วทั้งอาทิตย์นะครับ ก็ต้องมีสังสรรค์ไปเที่ยวผ่อนพะผ่อนคลายสมองแล้วก็ร่างกายบ้างนะครับ ตรงนี้แหละครับมันถึงมันจะเป็นรายจ่ายที่เหมือนจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่าแต่ในแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยรายจ่ายส่วนเนี้ย หายไปเยอะนะครับ เงินเราหายไปในหลายๆส่วนที่เราไม่คาดคิดนะครับ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆ ฟังคลิปนี้แล้วกระตุกความคิดนะครับ แล้วก็ วางแผนชีวิตตัวเองดีๆนะครับ เพราะบางครั้ง ชีวิตคนเราเนี่ย ความคิดเปลี่ยนนิดเดียวชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ จะได้แน่แง่คิดนะครับ ก็วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ปกติผมก็จะไปถ่ายสวนยางที่สวนผมเองนะครับ นี่ครับอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ ด้านขวามือนะครับ สวนยางที่ผมกรีดเมื่อเช้ามืดนะครับ วันนี้มาถ่ายคลิปแล้วก็พูดเล่าเรื่องประสบการณ์ เงินเก็บ ในชีวิตผมนะครับ มาถ่ายสวนข้างๆกันนะครับ เป็นญาติกันนะครับนี่ครับ ก็ปลูกยางเหมือนกันนะครับ เพิ่งเริ่มปลูกนะครับเนี่ย อายุเพิ่งเริ่มไม่กี่เดือนเองนะครับ ก็ เริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มนะครับ ปลูกทิ้งไว้อีกสัก แปดถึงสิบ ปีก็สามารถมีรายได้ได้นะครับ ถึงรายได้จะไม่มากแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเรา อายุเยอะๆแล้วเนี่ยรายจ่ายมันก็ไม่ได้มากมายเหมือนตอนอายุสัก สามสิบสี่สิบ แล้วนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้แง่คิดนะครับ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครคิดเห็นต่างหรือมีประสบการณ์การทำงานหรือการใช้ชีวิตที่แตกต่าง สามารถคอมเมนต์ใน ช่องได้นะครับ หรือคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ